ตื่นมามาเตะตู้เย็นเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยบ่สงสารจังดิเห็นว่ามันห่างกับเตะอยู่ตุบตุบ <laughs> สบายดีท่านผู้ชม พี่น้องมึงดีกว่า ท่านบ่เตะข่าวนะมันสิอ่า อ่านะฮะนะพี่น้องแล้วกับไฟมันสิออก ตื่นมาแล้วลงมาเตะแหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องว่าสิมาค้นอือ
เห็นติ อยู่ในซ่องพิษ
ว่าสิมาค้นหากระดูกแกงใส่
ไผสิเอาไปใส่
ขึ้นมาเบิ่งติ มันบ่มี
ไผจะเป็นคนไหว
ว่าให้อีต่วนนี่แหละเก็บมือ
คำบ่เห็นในซ่องผิดกันนะลิ้นฉักมัน หาโลตู้เย็นบ่ได้ใหญ่กูสิย่างไปเบิ่ง พอกแท็กก่อนสบายดีทุกคน ตื่นมาเตะดำเจดำนั่นแง่นแห้งพี่น้องลงมาเตะตู้เย็นอยู่ตุบตุบอยู่ ส่องหากระดูกว่าซั่น ว่าสิอันเก็บข้าวโพดนะมันนี่เริ่มแก่แล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดียามเช้า ลูกสาวกำลังหากนไปโรงเรียนอ้าวซึ่งถ่าไผบาทนี่ ลูกสาวกำลังสิไปโรงเรียนพี่น้อง โอ้ต้นสีดาต้นมันคือตายเฮ้ยบ่ ปีแล้วได้กินหมากอยู่ บ่เฮ้ย มันคือตาย ฮะ โอ้สงสัยหากคามแน่เลยย่านต้นบักมี่อีกเด้พอมึงเอ้ย อ้าวมาเบิ่งมื้อนี้แหงหมากบักใหญ่พี่น้อง หากไผ่กับหากมะขามมาเด้ <coughs> มาเบิ่งมื้อนี้แหงหมากบักใหญ่พี่น้อง ในซ้ายแหละดอกคำป้อมนะพ่อมึง ฮะ หล่นทิมเบิดบ่ ฮะ อุ้ยพูนอยู่เทิงพูนพี่น้อง ดอกคำป้อมอยู่เทิงพูน นี่ก็เป็นคือกันนี่พี่น้องนี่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  มันก็เป็นเต็มต้นเลยเนาะเป็นถั่วเดี๋ยวมันเป็นหมากได้ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งคักๆปุ๊ดอกมันพี่น้องเลยเต็มอยู่ ต่อหมากละมุดนี่ มันพอปิดแล้วบ่พี่น้อง ให้มันซ้ำได้จังปิดนะเฮ้ย หน่วยนี่พอปิดแล้วบ่จัก สิบกว่าหน่วยพี่น้องเอ้ย ลำเศร้าลำแรงอยู่ได้ สิมีโครงการใหม่นะไซเฮ้ยดอกมันน่ะ ไซ พอที่แท็กว่าต้นลิ้นจี่เป็นดอกนะไซอันนี้ อือ พี่น้อง เดินเข้าสวนวันนี้เจอของดีแล้วค่ะท่านผู้ชม ต้นลิ้นจี่เป็นดอก หมากเงาะ หมากเงาะ พี่น้องว่าว่าแนวใด อ่ามาตัดสินสอนหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าผู้ปลูกกับบ่ฮู้คือกัน แมงสร้างมาอยู่ในนี้พี่น้อง ผู้ปลูกก็บ่ฮู้ว่าเป็นต้นหยัง เออเออ ป้าใบเต็มต้นเลยอันนี้ก็ได้ อันนี้สิเป็นต้นหมักสมนะสิแมนพี่น้อง
หมักบูด
ฮะ
ผมมีหมักส้มสองต้น
นี่
เฮ้
อันนี้ต้นใหญ่ยังบ่เป็นดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นต้นเดียวกันกับตะกี้นี่เนาะ กำลังสิเป็น พอแรกเพิ่นขุด นี่เฮ้ยนี่ นี่ เพิ่นขุดคุ้มสิปลูกพี่น้องขุดเลิกๆแล้วก็เตรียมจะขุดคลอง คลองไส้หมู คลองไส้เป็ดดีกว่าพี่น้อง นี่สิขุดไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่เฮ้ย แล้วก็นี้นี่นี่มานี่เกี่ยวมานี่ นี่ขุดไปต้นกล้วยนี่นะมานี่ นี่ขุดไปนี่แล้วก็ไปฮะ ไปสุดอยู่ฮะ ไปสุดอยู่ต้นหมากกัน ต้นนั้น ต้นยังวะ ต้นมะแข้งคมนั่น กำลังจะ เฮ็ดโครงการพี่น้อง ปลูกต้นไม้เรียงๆ แล้วก็ล้อมกลางก็สิเป็นอันนี้ เวลาเฮานะแล้วเฮากับมันสิ ซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจักยามได้แหละคอยขุดไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นลำไยบ่เฮ้ย เท่าไรล่ะซื้อนะ
สิบพัน
ฮะ
สิบพันสำบายดีพี่น้อง เน่งเสื้อมันจัง
นี่ก็ขุดออก แล้วก็ปลูกเลี่ยมๆมันบัดนี้ มันคือบ่ตรงเฮ้ย มันสิตรงกับอันนี้พี่ได้พี่
โอ้
พี่
เดี๋ยวก็ซีดใจเนาะ
เจ้าซักลักนะมันบ่ตรงมันสิตรงกับเสาอันกับขุม
คุ้มสิทุ่มใบไม้นะ หักเสื้อ บ่ทุ่มไปเลย
น้ำก็เริ่มบกลงบกลงเนาะพี่น้องสิกุ้มอยู่บ่ มันก็โพดเดือนหาโหพี่น้องจ้า
น้ำมันบักลาย
ไอ้โทรหาเจ้าตวนมาเก็บกระโพดนี่นะ
น้อยเราก็มาแล้วมัน วันยัง
ซับซับแล้วเอาถิ่มเฮ้ยเอาใส่ซับซับแล้วใส่เงาต้นไม้ฮะมันเป็นปุ๋ย ต้นมันนี่ ซับซับแล้วไปแปะใส่เงา เงาต้นไม้ฮะปลูกนะ หิวข้าวเด้อเฮ้ยมากินข้าวนะ แมงสร้างขี้เย็นขัวแมงสร้างไปแหย่แมงสร้างพี่น้องได้ได้หลายกว่ามือเฮาแหย่อีกเนาะ อุ้ยเบิ่งก็เล่นใหญ่พ่อมึงป้านนี่ข่อยมายืนอยู่ มาเร็วมาเร็ว มาเบิ่งก็เล่นใหญ่ลงแน่
เฮ็ดอยู่นี่นะ
บ่นะขอย่าน ตัวห้าปมือนี่เฮ้ย เบิ่งซีรีส์ให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่ขนลุก ใหญ่แห้งลีลอสไล่กำกายอยู่ คันเบิ่งบ่ขากบ่เห็น เฮ้ย กินบ่แล้วใบหมกสมคนนะ อืม ขนลุก แต่ว่าต้นนี้ก็มีบ่จัก แต่ลำสิทำอ่า
หมกชุ่มแล้วเจ้า ปลูกในมันได้
ขุดพี่น้องเอ้ยขุดคลองใส่เป็ดเนาะขุดคลองใส่เป็ดแล้วก็ ขุดไปเรื่อยๆพอสำเร็จแล้วแล้วก็ ซื้อผ้าดำมาห้องแล้วก็ จักสิเอาน้ำในใส่ใส่ <laughs> เพราะว่าเขาคล้องใส่เป็ดใส่หมูใส่ไก่แล้วเขาต้องใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องห้าเพิ่นมีแต่น้ำใดใส่ไฟฟ้าเนาะ อันใดโซลาร์เซลล์ก็ ห่วยพี่น้องจ้าเครื่องปลูกเนี่ยบ่อยากให้เว้า มันสิเขียวอื้อแล้วมันสิหลายกว่านี้ อันนี้นะน้ำใดก็เปิดไปเฮิงก็อยากเบิด เนาะ ใดก็เตะอยู่แตบแตบแล้วเขาเปิดไปเฮิงนะพี่น้อง น้ำมันน้ำมันบ่หลายว่าซั่นซะ เห็นเครื่องปลูกแหละ สุ่มใจซื่นใจพี่น้องจ้า โผดอกเต็มเลย ดอกเต็มต้นมะขามป้อมอยากก็ได้ โถต้นผ้าก็ใส่ขี้แกบใส่หยังลงไปโลด เป็นซองขึ้นพี่น้องเลย ต้นผ้านี่เพิ่นหมักเข้ม อืมพอได้แท็กเพิ่นคุดคุ้มไว้ เตรียมสิปลูกเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะมันพ้นตก แล้วก็ต้นค้ามนี่เขาสิบักลง เพราะว่าปลูกยังบ่ได้ได้ใกล้ๆมันน่ะหากมันอันนั้นแหละต้นไม้ตายเบิด เนาะพี่น้อง ปลูกยังบ่ได้เลยถ้ามีต้นขามนี่ หากมัน ยั่งยั่งมากกับหาก เครื่องปลูกข้างในมันตายเบิดทุกต้นพี่น้องเอ้ย ป้าป้าไปกินข้าว หิวข้าว พอวางหายพอน้องดีดห่านลงกับตะกี้มันสิใหญ่สิสูงพี่น้องเอ้ยพอน้องดีดห่านลงกับ พื้นมันก็ดังจนสิเบิดแล้ว มันสิบักต้นมันบาดนี้พี่น้อง เอาเลื่อยมาตัดต้นมันลงแล้วก็ปลูกเครื่องปลูกใส่บาดนี่เครื่องกินนะนะแนวที่มัน กินได้แต่ว่ามะขามก็กินได้คือกัน แต่ว่ามันก็มีแล้วเด้ต้นนะจงต้นนะไว้ กับต้นนี่ ต้นนี้ก็ มันเริ่มใหญ่ก็สิตัดคือกันพี่น้องเอ้ย มันหากมันกินเครื่องปลูกก็ดอก ปลูกต้นใดตายต้นนั้น หิวข้าวแล้วนะ เวียกร่วมค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ได้ขาดระยะโจมบ่ได้เฮ็ดเวียกเจ้าของมีแต่เฮ็ดแต่เวียกร่วม สาธุบุญ มะเขือก็เหลืองเต็มต้นอยู่แม่มักดามเก็บเอาก็บ่เบิด โอ้ อันนี้ก็ดอกเต็ม ฮะ น้ำบะไก่ไปแล้วเฮ้ยน้ำบะไก่ผู้บังเฮียนผู้หรือไปไส ยังเขากินอะไรแหละสวยปานนี้แหละ เขาก็บ่ได้ถามซะว่าสู้กินข้าวแล้วบ่ มาท่านผู้ชม อันนี้ของแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง เอ้ยวางแรงนี่พอดีแท็กแหย่เนาะในต้นม่วงตัวนี้แหย่ใหม่ๆสดๆพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะไปแหย่มื้อเช้านี่ ต้มไข่ให้ลูกถือไปโรงเรียนก็บ่ถือซ้ำบ่บ่กินซ้ำ อืมตัวนี้ว่าสิมื้อให้แม่ย่า
ใช่
นี่ คันลูกชายมันสิมื้อส่ง นี่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อกินก่อนเจ๊ดำ ผู้เมื่อจังหันกับจนสิเก้าโมงยังบ่ออกมาอยู่มันไปทางใหม่เลย
มามาพี่น้อง
บ่ถาหัวไปแล้วหิว กินก่อนพี่น้อง ปากบ่ได้ติดกันหิหิวนะเฮ้ย สอนะ
ก็มาตัวนั้นนะมันเป็นกะไก่
ไปใส่
อืม
เจ๊ดำกับน้ำร้านไปเลย
สิขุดคลองพี่น้อง
มาพี่น้องสบายดี สีคุดข้องใส่เป็ด
พอขุดคลองแล้วแต่เขาสิเอาเลิกเอาตื้น ของเขาเฮ็ดเอาเอง
ขอบ่อยากเห็ดเหล็กไปได้ดอก
แล้วเขาก็เปล่งน้ำใส่
อืม ปิ่งน้ำได้ใส่บ่
น้ำใหญ่อะก็ขุดไว้
อันนี้มักพริก แม่ตาเอามาให้เนาะคุณพี่คนสวยซื้อนำแม่ตา ขอบคุณนะพี่เด้อเมื่อคืนเนี่ยกับพัดผักบงสี่หมัด
ทำไมมุกไปแอบข้าง
เกี่ยงพี่น้องเอ้ยพัดสี่หมัดห้าสิบพัดกี่อยู่แซ่บลูกสาวลูกชายกินจนหมด สี่หมัดแล้วจะเต็มหม้อถ่ะ อาโก้ย พี่แกงขี้เล็กเลยเลยอย่านั่งแห้งแห
ๆนางมือ
อืมอร่อยเลย
มาใกล้แล้ว
อืม แมวค้างค้างมันทำแมว
สู้กินจัง จะ
ตั้งข้างเขาเสือ
ก็ก็กลัวจะไว้เขาใช้ยัง
โอ้ยอึดมองเขาครับพี่น้องเอ้ยดูผม อืมอืม อืม มันเขาเห็ดกินได้เนาะ เขาเห็ดกินอยู่วัด
จูหนึ่ง
อ่ะกินจ้ะ นั่นรวยยังว่าอีกอ่ะ เอาคือยังอ่อนอยู่เนาะ หมามักใหญ่ก็ยังอ่อนอยู่ หมาใหญ่แห้งเลยนะ อืม ขัวแมงสาบกินกับข้าวเหนียวห่อนๆแซ่บพี่น้องจ้า มันๆหอมๆกรอบๆพี่น้องก็บอกเคยกินค่ะว่าให้ซิมเบิง เอาไปขัว ใส่รสดี เกลือเป็นนัวนิดนึง ตำกระเทียมใส่ <coughs> พอมันสุกก็หวดน้ำมันลง แซ่บ
คือว่าเอาสักพักก่อน
อืม
ค่อยกระโดดเนาะ
อืมมันพอไง
งาม
ว่ากินกับจำปลา
จ้างอะไรมันเลยมามุม
ครับ
คือใกล้เบิ่งเนาะ เพราะเขาซื้อทานสอบร้อย ไม่เขาของเขาหมด
แล้วโทรถามพี่อ่านมาก่อน
มาว่าเหรอซักเหรอมันก็สิซักลง พอลงมันสักนะครับ
เอาไป
ผมมีผุดนะขอชมนะนะ
เผา เผาเหงามัน ชุ้มเหงามัน ให้จังตาย เดือนหกเขาบอกปลูกต้นไม้ใส่ เขาจะซื้อมาต้นใหญ่ๆแล้ว
อืม หมูผักปู
เดือนหก
ก็จะเฮ็ดก่อน
มันก็ตายอ่ะ
เอาจะหักมันมาครับคุดกูแล้ว ก็เฮ็ดคลองออกมานะครับ แล้วก็เฮ็ด เป็นนานดอกไม้ ข้างนะทางนะเฮ็ดนานดอกไม้ปลูกดอกไม้เต็มหมด ข้างไม้ปลูกไม้กิน แนมมันกับ แนมเขามาก็ ดอกไม้ก็ปลูกขึ้นมาดอกดาวเรือง
นี่คือการวาดฝัน ทำไปเลยพี่น้อง
ว่าฝันมันก็ได้ พูดซื่อๆเนาะ
เช็คไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองหลายเอง ตั้งแต่ปวกต้นน้อยมันเห็นหัวโพนบักใหญ่ยังได้เนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี